หัวกะทิ
อ่าบังข้าวหลามเด้อพี่น้องเด้อ
อันอาหาร ปันไม่เปาะอันแซ่บ
มีบ่หัวกะทิ
เอาลองซิม
บังบังบังข้าวหลามแก่หนาว
เออข้าวปิ้งค่อย
โอ้ คักเนาะ เตะสามบาท
ออก
เออคือหลุดแล้วนี่โอ้ย
จะน้อยใส่ไม้ก็ได้
ใช่ไหมก็ได้วะ
สุกเลย
สุก
ใส่บางอย่างอย่ามันคิ้ว
ใส่ซุปเลยวะนี่
บ่สุกใส่ตัวใหม่
ใส่ตัวไม้เนาะ
สิเปื่อย
ว่าสิฮอดแจ้งเลย
ฮอดแจ้งหยังว่าบ่มีผู้ต้มข้าวเปียกเฮ็ดคือชุดก่อน
แล้วพวกเจ้าพากันเข้า
เอาเข้ากับแม่อาจารย์มาฮอดสิบสองโมงแล้วก็
เออเจ้าหน่อยเพิ่นก็เลิกแล้วนี่บ่บ่ฮอดดอก
ฮอดตีแจ้ง
ฮอดแจ้ง
นะ
นี่นี่มันหลุดน้ำนี่ตอนนี้ก็หลุดนี่
บ่ได้จักโมง
หนึ่งโมงปลาย
นี่ก็สิหลุดแล้วนี่โอ้ยสมัดเดออกมานะ
เอามันสุกเลยเด้แต่นี่
บังคลามบ่จะเป็นตะพานอยู่บ่เลย
มันสุก
ผ่าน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 
ผ่านผ่านผ่านเป็นหยัง เฮาใส่เฮาอันนั้นล้มลงแล้วมันมันสัตว์มันเต็มโพด
ตั้งกึ่งกลางลงหั่นเอา อันนี้ลงเลยจุดใจกลาง
บังข้าวหลาม
แองบอก
ทันอยู่ดอกสองโมงสามโมงตรงจะหน่อย พอดีหาโมงคุณสัน
อ่า
เอ้ยน่ะเอาเลยแค่
บังข้าวหลามใหญ่พี่น้องเอ้ย หวานอยู่บ่นี่
หวาน
ใส่อันนั้นบ่ บ่กะทินะบ่กะทิบ่เอิ้น
ใส่กะทิน้ำตาล
เออ
อ่ะอยากสิบ่มันกะทิกองเดียวก็สิ
บังข้าวหลามบังใหญ่ อ่า เข้ากับบรรยากาศเนาะ
คอยนั่งอยู่นี่บ่ได้หนาวหมดคืนเหงื่อแตกเหงื่อแตก
หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วนะ โอ้ย หอมขนาด อืม หลุดออกเบิดแต่เดี๋ยวนี้
มันได้แล้วมันสุกกัน
สุกแล้ววะ
หน้าพอดีเต้หน้ากล่องอะไร จะบึ้ม
อืมตัวสุกแล้วหน่อย มีแต่บังใหญ่ๆเอ้าบัดนี้
โอ้ยแต่ว่ามันสิบ่เย็นไวนี่มันใหญ่โพด
บังคลาม ชิ
มันบ่เย็นนะพามันสิติดกระบัง
อืม จักนาทีแล้วนี่หลายนาทีแต่ว่า
แล้วมันเป็นช่วงชั่วโมงแล้วจ้ะ
โอ้ สองชั่วโมง
แม่
อ้าว อืมเข้ากับบรรยากาศเลยเนาะพี่น้องเนาะ อากาศหนาวๆบังข้าวหลามร้อนๆ อืมเติมถ่านเลย
ฮะ
นั่งด้นหลายบ่
เจ็บแอว เป็นออกหอดออกเล็บ
อึบ
อีหยังอีก
อัดมองซินเนี่ย
สิแยงลายจนนั้นมันก็ขาด
อ่ะใส่เลยใส่เลย
ตัวนี้อันตรายได้ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้
ชุก
ใหญ่กว่าหมู่เนาะ
บ่แม่นเข้า เข้าแบบมาอยู่ในกระบังเลยตัวนี้
เออ
หอมอยู่บ่เฮ้ย
ย่องบ่
ยังนะเฮ้ยมันบ่ทันหอมนะ
เขาเห็น
เสื้อเซฟเสื้อเซฟ
มันบ่ทันหอมมัน
มันบ่ทันอันนั้น
มันนาหา
จุ นา
มันนาหันย่างย่างอย่าเฮ็ด ให้มันหอมๆโหลด
ย่านดอกนะมันมันมันสิบ่สุก เออ ให้มันหอมซื่อ บ่
มันหนา
เป็นหยัง นี่พี่กาไอ้เขี้ยวอยู่
อืม
มันนั่นนั่นกล้วยแผ่
โอ้ โอ้ยมันสิเย็นๆจากทางมันฮ้อนบ่ลงนะ
Penyen ka aku at kapi bel.
เจ้า
Kung
ทั้งกะมันบ่นั่นดอก บ่แม่นคือเขาเออแล้วตัวนี้นี่ทั้งบ่ได้ตัวนี้ได้เขาจะหยัด
ตัวนี้จะทางมันสิเป็นอีหยังเขา
เออ เขาหยัด
อย่าว่าได้หมด <laughs> บ่สิจุปอด
เฮ้ เพราะมันหอมหอดพุ่น พอได้ยินหอม หอมขลาม
มันเตะเป็นบาทเป็นบาท
เอาแนวดังหอเออดังอวด
เออ
เออทุ่ม
จะเติมอีกทานหันมันยังมาทานนั้นนะ เก่าอันนี้ดึงอาจารย์อูแพลแพลนหนูเกิดไป
มันบ่หอม
หนูใจ แรง
อีหยัง
อ่ามันไหมมืดจนมันกราบมืดแล้วค่อยออก
ตีไงสิสิ่งกระเด็นใดกระเดิด เสร็จแล้วบอกงา แล้วเงิน
ว่าแม่นเจ๋ง มาละ
มะลากเอาไว้จะลุกละล่างอะไร
เอลเว
บัดนอน นี่มันก็อย่างชุมนี้ ชุมชุมแขวเข้าหำจะมันไหม้หมดเลย
กระบังใหญ่อีหลีเนาะ
บางใหญ่เฮ็ดบ่ถูกกับบ่ได้สุกเด้อ อันนี้ย้อนข้าวนึ่งเอา
ไม้อิสังนี่
ไม่ ไม่เลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้อง ได้
ก็
ได้ได้บ่ไม้ไป
แล้วเพิ่นว่ามันอันนั้นคันเฮาปลามันเย็นเฮาพามันบ่ติด คันจะป้องอันนี้ซ้ำฮอดอะไรมันติด
เออ บังข้าวหลาม
เอาบัดเข้าอีหยังตัวจะหนึ่ง เยอะละ
ไว้
เออ
ที่งานจาดูเป็นลำมันได้ทูนจุบพลังใจ
จะได้ลดสายเหลืองปีคิงทางคาคนจะฟังผู้หายสร้างพอผู้เป็นดีเนาะ
บนตอนหัวค่ำทางลิกเป็นกายหมดไม่ได้ละค่ะสติดอก
มันบ่เลื่อม
ตกลงมาลดเป็นบาทเป็นบาท
ต่อยอดเออได้ต่อยอดบุญ
ใช่โปะ
บุญบารมี
ใช่เลยตัวนี้
สุดท้ายที่สุดนี่แหละเนาะ
ใช่เนี่ยเพื่อโดยจีเองก็เลย
ว่า ว่าตี ฮอดเดินสิขอบเหือก่อนแล้ว
เอ๊ะ
อย่าจิบ่ได้ลงตลาดอ่ะติ
บ่ยากเลย
ต้องมีตัวประกันแน่นอน
เฮ็ดออกก็ถือผายเมื่อนำเวลาเพิ่นซิกมาเฮาก็จับมันเพื่อน
บ่ รับรับศีลแปดบ่แม่นครับ
จังได๋สิว่าเพิ่นบ่ให้ซิกเนาะก็ถือผายไว้เลยเด้อ
สิกให้สิกก่อนนะจั่งนั้นรับศีลห้าก่อน
โอ้อาจารย์เทศน์ม่วนเด้อขนาดจังซี่เลย ยกมือสุดศอกคักเลย
โอ้ยยกมือสุดศอก
เขาเลยบ่เคยเห็นอาจารย์เทศน์จักเทื่อเด้อเขาเลยเป็นบุญเด้อนี่
กินมาทันได้
กะหันแล้วว่าแต่
เพิ่นว่ามุ่นโอ้ยเทศ
ลงตลาด
แต่โมง
นึกอะไรที่ลงไปซันตอนเพศอ่ะ ตอนเพศว่าตอนเช้าเพิ่น แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้อยู่
บ่ฮอดเพศเพิ่นสิมีแฮงลุกบ่ว่าเฮ้อเฮ้ย
อืมสันเพศแต่ก็จริง
อันนั้น พระ Amthavy อันนั้นอาจารย์เงินเพิ่นบ่คือว่าอาจารย์
นั่นแหล้วมันฉันเช้าแล้วมันสิงอยปอกมาติ มันสิมีแฮงฉันเพศอยู่บ่แล้วเออก็คือสิมีอยู่ดอก
อืม
สันสันหยังแหละ
ที่สันสัน
โอ้สันเฟอบ่
โดย
เออก็คือสิสันง่ายอยู่ดอก เอ้ามันก็บ่ได้ยากเด้
แม่
อาจารย์เฮาสิอยู่ฮอดเพลบ่
บุญกับสันเฟิร์สและตอนเพศ
โอ้สันห่านน่ะบ่
โดย
เออหาก็ดีนะ
ตัวที่เขา
ฮ่าจับแม่อาจารย์สิถ่ายลงรูปไว้ อ่าก็บ่แล้วเนาะมันก็มีหลายผู้หลายคน
อืมบังไงนะ
พวกครัวสิต้มข้าวเปียกให้เพิ่นซันตอนเช้า
เอาบ่อาจารย์มาสิถ่ายให้อาจารย์ มักบ่ถ่ายกับบังคลาม
บ่ทันได้
เห็นหั่นน่ะอาจารย์ก็
อ่าดูดไหมดูดไหม
โอ้ยนอ
ไฟอยากคอย
มาแล้วก็งามแล้ว
ถ่ายทอดสดนี่
โอเคแล้วคั่น
นะ
หายแล้วนะ
เออ ดังแล้วบัดนี้
พอดีเขาว่าพี่หลอก
อืม
<laughs> ดูดแล้วไม่แห้งขนาด
โอ้ถ้าเขารวยเนี่ยข้อยสิเฮ็ดให้อีแม่บ้านโพนไซนี่แหละบ่ต้องยาก
เห็นอะไร
เจ้าได้ฉัน
ข้อยสิต่อกอขึ้นน้ำประปานี่
หนู
ข้อยสิเฮ็ดศูนย์มันอยู่พุ่นอยู่หม้องเดียวโลด ฮอดยามเอาก็จูดท่านี่ก็ดูดเพื่อนไปเพื่อนมันโลด เวลาจะดูดกอกกับเขาไปห้องน้ำดูดมันมีท่อกอกโดยเฉพาะดูดโลดสิ เออคันว่าเออมัน
บ่ แม่นี่ต้องจัดแบบห้องอันนั้นนะ
มันนี่คันบ่จ่ายเงินข้อยก็ให้คนไปตัดกอกนะ
<laughs>
ตัดกอกเขาเฮือนน่ะสิเฮ็ดขึ้นน้ำประปานี่แหละ
คือตัดไฟเนาะ
เออ คือสิเป็นรายได้อาชีพเสริมนั่นน่ะคือคือก็ซิกไปน้องๆเฮ็ดนั่นเนาะ ปล่อยกอกหม้องเดียวแล้วสูบเบิดบ้านนั่นสิโอ้ไปบ้านกันดอนคือก็สิรวยไงเขาก็จะสูบบ่ได้แต่ราคาแม่ เอาบ่ลงบ่ขึ้นนำข่อย
<laughs>
เป็นตะรวยอยู่บ่ได้เหรอ
แต่บัดจะทั่วเขาก็ยังสิ
อันนี้
หัวเพียงกัน
ขวดนั่นไอ้บ่ทันได้ล้างบ่ทันได้นั่น
งามบังข้าวหลามพี่น้องเอ้ย
จีมันซะเหย
แก่หนาวแก่หนาว
ข่อยไปลอยนอนบ่มันเดี๋ยวเฮ้ย ขณะเขาไปแต่ละคนบ่มีมีแต่ข่อยน่ะ ภาคกันมีแต่ข่อยผู้เดียวน่ะแน่หน่อยสามคนต่อปอดเอาเลย
อ่า
เขาเขาไปมันก็แล้วกันเท่านั้นเด้อโอ้ยบ่ได้เรื่องเลยเนี่ย แล้วบักกะลำไปดานบ่นอน
มื้อใดสิพานี่มื้ออื่นเช้าบ่นี่
แม่น
มื้ออื่น
มื้ออื่นพู้นบ่เออ เอิ้นแหน่เด้อบัดพาเด้อ
อ่า อ้าวเสียงจะไปทางไหนซะ
ประมาณจักโมง
ตอนเช้า
ตอนเช้าบ่ สบายดีปีใหม่เนาะพี่น้อง ปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ คืนนี้เราก็มาไหว้พระ สูตรมนต์ข้ามปีเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ จี่ข้าวนะ อืม จี่ข้าวแต่ดึกแท้เนาะ
ปีกายนี่ว่า
สองพันสิบห้าพันได้บ่ สองพัน
อันน่ะ
ปีไก่นี่
อันว่าบ่ได้สูเทิง
มันทันได้แม่นปีกายเมื่อวานนี่นะ
ใช้บังข้าวหลามไปใช่ละ
เมื่อมื้อนี้กันสูเด้อคัน
ข้าวหลามนะ
อย่าสิว่าปีกายได้เมื่อวานนี่นะ
เอาขึ้นเบิดแล้ววะ
ปีกายใช่หว่า
จี่ข้าว
มาจอมายามหมู่เจ้าสองปีพุ่น
โมทนาบุญนำให้มาทุกปีด้วยแม่
เล่ถามผิดที่พุ่นเมื่อ
เสี่ยงเสี่ยง
เที่ยง
ใส่ระบบผมดำ
พุ่นน่ะ
ใส่ระบบผมดำ
เออลงลงว่า
นี่วะ
บ่แม่นว่าวัน
บ่หนากับป้า
วัดบ้านโพธิวัดสุกกอก บ้านสุกกอก
บังข้าวหลาม